สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องสั้นหรือบทความสั้นๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิต มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่สี่ หินและน้ำ ในหุบเขาอันเงียบสงบ มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน ก้อนหินใหญ่หลายก้อนตั้งตระหง่านอยู่กลางลำธาร น้ำไหลผ่านหินเหล่านั้นเป็นเวลานาน ก้อนหินก็คิดกับตัวเองว่า ข้าช่างแข็งแกร่งและไม่เคลื่อนที่ไปไหน น้ำเพียงน้อยนิดเช่นนี้ไม่มีทางทำอะไรข้าได้ แต่น้ำไม่เคยหยุดไหล มันยังคงซัดผ่านหินทีละน้อย ทีละน้อย ทุกวัน ทุกปี ก้อนหินที่เคยแข็งแกร่งและหยิ่งผยอง ก็เริ่มถูกน้ำกัดเซาะจนราบเรียบ และถูกกัดกร่อนออกไปทีละส่วน จนในที่สุดมันก็กลายเป็นเพียงก้อนหินเล็กๆ ที่ถูกน้ำพัดพาไปตามกระแส หินจึงได้เข้าใจว่า แม้มันจะดูแข็งแกร่งเพียงใด แต่ความพยายามอย่างต่อเนื่องและความสม่ำเสมอของน้ำสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ข้อคิด ความพยายามที่ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แม้จะดูเล็กน้อย แต่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด